ที่แท้ก็เป็นของขวัญที่ขั้นเทพฝากเพื่อนเอาไว้ เพื่อเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องพอใจก่อนที่เขาจะเสีย
พี่อะลืมซะสนิทเลยว่าคุณนิพนธ์ให้น้องขั้นเทพไปดูงานที่ต่างประเทศช่วงเดือนกรกฎา
ไอเราก็นึกว่าน้องขั้นเทพแกล้งตายแล้วไปอยู่กับเมียใหม่ แล้วเมียใหม่อ่ะก็ส่งของขวัญมาเยาะเย้ยน้องพอใจที่ไหนได้ น้องขั้นเทพอยากเซอร์ไพรส์น้องพอใจ แต่รู้ว่าตัวเองเนี่ยต้องไปทำงานที่ต่างประเทศช่วงวันเกิดน้องพอใจนี่เอง
ใช่ค่ะ ถ้าหมีเขาไม่ตาย คงเป็นเขาที่เอาของขวัญมาส่งให้คุณพอใจเองอะค่ะ
ขอบคุณคุณทาริกามากเลยนะคะ ที่เอาของขวัญมาส่งให้พอใจ
ไม่เป็นไรค่ะ หมีกับคุณขั้นเทพเขาเป็นเพื่อนรักกัน ก่อนตาย หมีขอฉันไว้ว่าช่วยเอาของขวัญมาส่งให้คุณพอใจด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
เอ่อน้องพอใจขอบคุณใครเหรอครับ
พอใจขอบคุณคุณหมีค่ะ ถ้าคุณหมีเขาไม่ขอร้องให้คุณทาริกาของขวัญชิ้นนี้มาส่งให้พอใจ พอใจคงไม่มีวันได้ของขวัญชิ้นนี้
ใช่ค่ะ ขอบคุณคุณทาริกามากๆนะคะ ขอบคุณคุณหมีมากๆด้วยเช่นกันค่ะ
อืมน้องทิพย์พูดเหมือนว่าคุณหมีอยู่ข้างๆพี่เลยอะค่ะ
เปล่าค่ะ ทิพย์ขอบคุณดวงจิตของคุณหมีค่ะ เขาเป็นคนดีแบบนี้ป่านนี้คงมีความสุขอยู่ในสุคติภูมิแน่นอน ขอบคุณมากๆนะคะคุณหมี น้องพอใจ แล้วในที่สุด ของขวัญชิ้นนี้ก็เป็นของขั้นเทพเขาจริงๆนะคะ
ขอบคุณนะพ่อจ๋า แม่จ๋าได้รับของขวัญแล้วนะ พี่ทิพย์ใส่ให้พอใจหน่อยได้ไหมคะ
ใส่ให้นะ
อีจวบ
ครับผม
ช่วยไปซื้อโซ่จูงหมาฉันหน่อยสิ
เอ้าพี่หมอนจะเลี้ยงหมาเหรอ
เลี้ยงมึงนั่นแหละอีเจ๊ลืมแล้วเหรอว่าสัญญาว่าแกเนี่ยจะเป็นหมาให้ฉันจูง
ใจเย็นๆเป็นหมาให้จูงแน่แต่ตอนนี้เคลียร์เรื่องอีพี่ก๊อฟก่อนไหม
เออใช่ คุณธาริกาคะคืออย่างนี้นะคะที่ก๊อฟเนี่ยปีนบ้านคุณเนี่ยเป็นเพราะอีนี่เลยค่ะอีนี่มันเข้าใจว่าน้องขั้นเทพแกล้งตายแล้วไปอยู่กับคุณค่ะ คืออย่างนี้นะคะถ้าเข้าใจกันแล้วเนี่ยรบกวนถอนแจ้งความได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้
โอ้ยคุณธาริกาทั้งสวยทั้งใจดีจริงๆนะคุณ มีให้ยืมสักห้าร้อยไหมคะ ยอกยอกยอกไม่ได้
<coughs> คือว่าเรื่องอีก๊อฟเนี่ยก็เคลียร์แล้ว ลงคานสี่ขาฉันจูงได้ยังเจ๊
ไม่ต้องห่วงอ่ะพี่หมอนตัวเจ๊จะเป็นหมาหรือเปล่าไม่รู้แต่ใจเจ๊อะหมาแน่นอน
อีเจ๊หยุดนะอีเจ๊ อีเจ๊มิ้นนี่มันใจหมาจริงๆ
เอ้าพี่หมอนเพิ่งรู้เหรอ
น้องแยมครับนั่งรอตรงนี้แป๊บนึงนะครับ น้องกิฟเชิญทางนี้หน่อยครับ
ค่ะ
โอเค โอเคนะทีนี้น้องกิฟก็เลิกแกล้งเป็นแฟนได้วอกได้ละ
ฮะ นี่ ตกลงมึง จ้างน้องเขามาแกล้งชอบกูจริงเหรอเนี่ย
ไม่ใช่กูไม่ได้จ้างคือน้องกิฟเนี่ยเขามาวานให้กูทำ artwork ให้กับเขาหลังจากนั้นกูก็วานให้เขาเนี่ยมาแกล้งเป็นแฟนมึงแป๊บหนึ่ง
ขอโทษนะคะพี่วอก
ไม่ต้องขอโทษเลยเห็ดสด จ่ายค่าสปาเกตตี้มาเลยสองจาน
เออเดี๋ยวเก็บที่พี่ยมนะคะ
ได้ ได้มาเลยเค็มเร็วเหลือเกินนี่ ไหนมึงบอกมึงไม่แกล้งกูไง
โอ้ยกูก็บอกมึงแล้วกูไม่ได้แกล้งมึงมึงแค่เป็นตัวสมการเฉยๆอย่าโวยวายดูไปเรื่อยๆน้องแยมครับนั่งรอตรงนี้นะครับ มา ไอ้ต่อ น้องแยมเนี่ยเขารู้ความจริงแล้วนะเว้ยว่าไอ้วอกไม่ได้เป็นเกย์แต่งานเนี้ย มึงช่วยไอ้วอกได้นะ
ช่วยไง
ช่วยได้โดยการมึงยอมเป็นแฟนกับน้องแยมสิแล้วน้องแยมอ่ะจะไม่เอาเรื่องไอ้วอกอ่ะไปบอกน้องบีบี
แล้วทำไมกูต้องไปเป็นแฟนน้องแยมกูมีน้องน้ำอยู่แล้ว
ก็มีน้องน้ำเนี่ยน้องแยมเขาก็รู้แต่เขายอมเป็นที่สอง
แล้วทำไมกูต้องทำแบบนั้นกับน้องน้ำด้วย
น้องแยมเนี่ยเขายอมเป็นที่สองของมึงนะเว้ย มึงจะไปหาแบบนี้ที่ไหนได้อีกที่เขายอมมึงแบบเนี้ย
กูไม่ไหวแล้วพี่ต่ออย่าไปเชื่อมันจริงๆแล้วน้องเขาไม่ได้ยอมหรอกแต่มันน่ะมัดมือชกน้องเขาเว้ยแล้วเอาเรื่องผมมาต่อรองกับพี่
ไอ้วอกมึงหักหลังกูเหรอ
ก็มึงหักหลังกูก่อนไอ้ควาย
ได้ น้องแยมครับ น้องแยมเอาเรื่องที่ไอ้วอกเนี่ยแกล้งเป็นเกย์เนี่ยไปฟ้องน้องบีบีได้เลยนะครับ
ถ้าเป็นเรื่องนั้น แยมไม่พูดหรอกค่ะ แยมเข้าใจพี่วอก
คุณพระกูรอด
เพราะของแบบนี้มันคงบังคับใจกันไม่ได้ แล้วแยมก็เข้าใจพี่ต่อด้วยนะคะ
พี่เองก็ต้องขอบคุณน้องแยมนะครับที่เข้าใจ
แล้วน้องแยมไม่อยากเป็นแฟนไอ้ต่อแล้วเหรอครับ
ก็อยากค่ะ แต่พี่ยมทำขนาดนี้แล้วพี่ต่อยังไม่ยอมเลย แปลว่าพี่ต่อเขาคงไม่มีใจให้ใครนอกจากแฟนเขาแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เลี้ยงข้าววันนี้
ยินดีครับ
แยมขอตัวนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ไอ้ต่อ มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยฮะเขายอมเป็นที่สองขนาดนี้มึงยังไม่สนใจเขาอีกมึงยังไม่อยากได้เขาเป็นแฟนอีกยังเพราะอะไรวะ
พี่ยม กูว่าในโลกนี้ไม่มีใครอยากเป็นที่สองหรอกมึงเขาก็อยากเป็นที่หนึ่งกันทั้งนั้นเข้าใจปะ ฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ เขายอม แต่วันข้างหน้าเขาอาจจะไม่ยอมก็ได้เว้ยกูไม่อยากมีปัญหาทีหลัง
เดี๋ยว แสดงว่าถ้าวันข้างหน้าเขายอมมึงก็โอเคใช่ไหมล่ะ
โอ้ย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 สักทีพี่น้องครับ น้องต่อเนี่ยเขาไม่โอเคมึงเข้าใจไหมน้องต่อเขาเห็นว่าวันข้างหน้าเนี่ยต้องมีปัญหาแน่นอนแล้วเขาจะเอาตัวเขาเองเนี่ยเข้าไปในปัญหานั้นทำไม
นี่ไงมึงเป็นคนที่ไม่อยู่กับปัจจุบันไงต่อปัจจุบันมันยังไม่มีปัญหาเลยเราควรอยู่กับปัจจุบันสิ
ไอ้ยม คนที่เขามีปัญญานี่นะเว้ย พอเขารู้ว่าในอนาคตเนี่ยต้องมีปัญหาแน่ๆเนี่ยเขาก็ต้องหยุดตั้งแต่ปัจจุบันมึงเข้าใจไหมไอ้ไฟ
เคลียร์นะปัญหานี้
เคลียร์ครับ
หลบ มา
โอ้
เคลียร์ปัญหากูต่อเลยนี่นะ มึงว่างมากเหรอฮะไปจ้างอีน้องกิ๊บมาแกล้งว่าชอบกูเนี่ยนะ
กูไม่ว่างหรอกแต่มีเวลาให้มึงเสมอ
โอ้โห ไอ้ชั่ว มึงรู้ไหมมึงบิ้วซะจนกูแอบไปซื้อถุงยางมากล่องหนึ่งกูไม่ได้ใช้เนี่ยกูใช้กับใครถุงยางเนี่ย
แนะนำให้ใช้กับลูกบิด งงใช่ไหมว่าใช้ยังไงนี่มึงกลับไปบ้านนะมึงแวะร้านกุญแจแล้วเอาน้องวอกของมึงเนี่ยไปร้านกุญแจแล้วให้เขาเจียเป็นลูกกุญแจและทีนี้เนี่ยมึงจะไปเสียบลูกบิดที่ไหนก็ได้เอาให้ดัง
ขาดตั้งแต่ตอนเจียชิบหาย มึงจะบ้าใครไปทำอย่างนั้นแข็งแต่ ต้องอะไรนิ่มๆเนี่ย ไหนพับศอกดิ เออเนี่ยได้
ไม่ได้หรอก
ทำไม
กูสักยันต์แทงไม่เข้า